พี่น้อง ตอนนี้น้ำอยู่ที่ไหนคะ ความสวยงามนะคะ ทุกท่านเนาะ นี่เฮามาถึงเป้าหมายแล้วค่ะพี่น้อง เป้าหมายที่น้ำอยากมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในพร้อมกันนะคะ FC ทุกท่านเนาะ ค่ะพี่น้อง สวยงามมากค่ะ เราอยู่ที่วัดถ้ำศรีมงคล ถ้ำดินเพียงนั่นเองนะคะ FC ทุกท่านเนาะ ตอนนี้อยู่สังคมนะพี่น้อง อำเภอสังคมนะคะ ความสวยงามนะคะ บริเวณก่อนทางเข้านะคะ ทุกท่านเนาะ ติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคนเนาะ นะคะพี่น้อง อันนี้คือเส้นทางที่เฮาขี่เข้ามาเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นรถหลายคันอยู่ น่าจะมีนักท่องเที่ยวหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย หลาย พี่น้องค่อยอ่านก่อน ถ้ำเพียงดิน ถ้ำพญานาค ตะกี้น้ำมาบ่มีศาลาตรงนี้เด้ ค่ะ เพิ่นเฮ็ดใหม่งามค่ะพี่น้อง ตรงศาลาก็งาม ทางลงถ้ำ พี่น้องก็จะเฮ็ดงามๆ เนาะ เดี๋ยวค่ะ เฮาสิลงไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขาขึ้นมาน้ำจะถ่ายบริเวณรอบๆ ให้เบิ่งนะคะ พี่น้อง เพราะว่ามันมีเวลาปิดเปิดนะคะ ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เปิด 8 โมงใช่ไหม เปิด 8 โมงแล้วก็ปิด 18 นาฬิกานะคะ ทุกท่านเนาะ จะมีป้ายเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีป้ายคติธรรมเตือนเต็มบริเวณทางขึ้นนะคะ จะมีรูปปู่พญานาคเต็มเลยพี่น้อง ทั้งสองด้านนะคะ เต็มเลยค่ะพี่น้อง นี่คือบริเวณรอบด้านทางลงปากถ้ำดินเพียงนะคะ เรายังอยู่ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะคะ FC ทุกท่านนะพี่น้องเนาะ ปู่เอ้ย ลูกหลานขออนุญาตถ่ายคลิปลงยูทูบอยู่เด้อปู่ ให้มีเจ้าโชคตลาภว่าที่นี่พี่น้อง โอ้ จะมีเพิ่นเฮ็ดงามค่ะพี่น้องเฮ้ย น่ะบ่ได้มาโดนแล้วเด้ อันนั้นคือสิแม่นทางขึ้นคิดว่าเนาะ เพราะเนี่ยคือทางลง ว้าว คือ มันคืออะไรนี่ ของจริงไหมเนี่ย พี่น้อง แม่นเผิ้งบ่คะ ของจริงใช่ไหม โอ้โห สิมีโชคใหญ่เด้อนี่เนาะ บริเวณรอบที่รอบด้านพี่น้อง โอ้ สวยงามนะคะ ทุกท่านเนาะ ยังอยู่กับน้ำพาลุย channel อยู่นะ FC ทุกท่านเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ นครบาดาลของปู่ เราปู่พญานาคของเรานั่นเองนะคะ FC ทุกท่านเนาะ พี่น้อง อันเดียงดึงเดียงดึงเขาลงบันไดด้วยค่ะ ไม่เป็นบันไดเนาะ เป็นภาคค่ะพี่น้อง จิเต้นย่องๆ จักหน่อยนะคะ ห้ามลงเล่นน้ำ ตกอันตราย สวยไหมคะทุกท่านเนาะ นั่นคือหม่องจุดถ่ายรูปนะคะ บริเวณรอบด้านนะคะ ทุกท่านเนาะ เดี๋ยวน้ำสิพาถ่ายให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวขาขึ้นมาสิถ่ายรูปกันนะพี่น้องเนาะ ตรงนี้สิมีป้ายบอกอย่างชัดเจนนะคะ ทุกท่านเนาะ ไปค่ะ เราจะกราบไหว้บูชากันนะคะ นี่คือจุดเด่นนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถ้ำดินเพียง ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคมนะคะ จังหวัดหนองคายพี่น้องเนาะ อันนี้คือบริเวณทางลงนะคะ ทางลงถ้ำนะคะ เราจะลงถ้ำกันค่ะทุกท่านเนาะ ถึง นี่ค่ะพี่น้อง ข้อยจำบ่ได้ว่าทางลงถ้ำอยู่ทางใด
ครับ ขอเชิญคณะทุกท่านที่มาใหม่นะครับ เดี๋ยว
ยังอยู่กับน้ำพาลุย channel อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะลงถ้ำพร้อมกันแล้วนะทุกท่านเนาะ พร้อมทีมงานนะคะ เราติดตามลงพร้อมกันนะคะทุกท่านเนาะ เรากำลังลง
ครับ ในการเดินทางนะครับ ในระยะทาง 10 เมตรแรกนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่คับแคบยากลำบากนิดนึงนะครับ ก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ก้มตัวลงเล็กน้อย แล้วก็ระวังศีรษะด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ระวังบ่อทางด้านข้างนะครับ
เอาเลย ไปก่อน
ครับ ภายในถ้ำนะครับ ก็จะมีระบบไฟฟ้าติดอยู่ตามทางเดินอยู่ตลอดเส้นทางเลยนะครับ หรือว่ามีแสงสว่างนำทางอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของทุกท่านนะครับ ก็มีหลุมน้ำนะครับ จุดนี้ก็ประมาณหน้าแข้งนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ทุกท่าน
ว้าว น้ำเย็นมากเลยทุกท่าน ก็ตอนนี้เรามาลอดถ้ำเพียงดินกันนะคะ มาอยู่กับน้ำพาลุย channel ค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอทางด้านหลังก่อนสักครู่นะครับ
ตอนนี้เรามาลุยกันนะคะ ก็จะทะลุเป้าหมายแล้วทุกท่าน ยังอยู่กับน้ำพาลุย channel อยู่นะคะ
รอผมลงไว้เหรอ
เนี่ยจะมีไกด์สุดหล่อแล้วค่ะ คนนำเที่ยว มีพระอาจารย์ มีพระอาจารย์ตามมาด้วย
ครับ จุดนี้นะครับก็เป็นประตูเมืองทางเข้านะครับ ก็จะมีลักษณะสามเหลี่ยมเป็นพื้นที่แคบนั่นเองนะครับ ก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ก้มตัวลงเล็กน้อย แล้วก็เดินตะแคงข้างเข้ามาเลยนะครับ
ตรงนี้ถ้าเป็นคนอ้วนก็จะลำบากหน่อยนะ
ก็เป็นประตูเมืองทางเข้าสู่เมืองบาดาลนะครับ ก็ค่อยๆเดินนะครับ
เราคือน้ำเดินไม่ถนัด คือน้ำนั่งย่องย่อง มันจะไปแบบนี้ค่ะทุกคน
ครับแล้วก็ทางด้านหน้านะครับก็มีหลุมมีบ่อเล็กน้อย
ตัวในตัวใหญ่ได้เปรียบอ๋อได้เสียเปรียบ
ค่อยๆเดินระวังนะครับ
โอ้ได้ว่ากัน
ระวังหลุมนะ
สวัสดีข้าวเลย
นี่เรามองเสียแล้ว ดีนะตัวเล็กอะ
แห้งๆเลย
เออ คือเราโผล่มาอีกด้านหนึ่งแล้วนะทุกท่าน
บัวแดงขึ้นมัน ลงทางเหรอ
ขึ้นมาสิ
โอ้ ตอนนี้ตอนเดียว
ครับลอดออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นห้องโถงกว้างสามารถเดินทางได้ตามปกติแล้วนะครับ ภายในถ้ำนะครับก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้เกิดจากการขัดเจียขุดเจาะอะไรทั้งสิ้นนะครับเราก็ปรับแต่งแค่แสงไฟทางเดินกับไฟสปอตไลท์ทางด้านข้าง
โอ้สวยงามมากทุกท่าน บริเวณรอบนี้
แล้วก็วัตถุเป็นบางส่วนภายในถ้ำนะครับ นอกเหนือจากนั้นทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ
ตอนนี้เรา มาถึงจุดอีกจุดหนึ่งแล้วนะ อะไรพ่อ
ลงแล้ว
เรื่องใหม่
ลงแล้ว
เรื่องใหม่หน่อยมานานแล้ว